ครับ สวัสดีครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว รถเช่นเคยนะครับ คันนี้ก็จะเป็น รถลูกค้านะครับ เป็นงานออเดอร์นะครับ เป็นรถลูกค้าที่นาสารนะครับ ที่ สุราษฎร์ธานีนะครับ อ่า คันนี้เกือบลืมเลยนะครับว่าที่ไหนสั่ง ก็คันนี้ได้สั่งเป็นช่วงล่างตลาดนะครับ ก็เดี๋ยวพามาดูนะครับว่า รายละเอียดมีอะไรบ้างนะครับ ก็มาเริ่มที่ขนาดล้อหน้านะครับ ก็จะเป็น สิบเจ็ด นะครับ คันนี้ แล้วก็โช้คหน้าเป็น เค อาร์ นะครับ ส่วนล้อหลังเป็น สิบหก นะครับ อันนี้ลูกค้า สั่งทำเป็นสเต็ปเริ่มต้นของทางร้านนะครับ ก็คือช่วงล่างตลาดนะครับ สเต็ปเริ่มต้นที่ร้านก็ อย่าบอกราคาท้ายคลิปนะครับ เอ่อเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันก่อนนะครับ ส่วนอาร์มหลังนะครับ อาร์มหลังก็จะเป็น ของ เคเวกนะครับ เคเวก หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ เป็นอาร์มแต่งนะครับ เอามาทำการดัดแปลงใส่นะครับ ดุมหลังก็จะเป็นโซนิกนะครับ ดุมโซนิก จานดิสปั๊มเบรกของโซนิกนะครับ เป็นอะไหล่ใหม่นะครับ อ่าไม่มีอะไหล่เก่ามาใช้นะครับ อันนี้ก็เป็นเบิกอะไหล่ใหม่ให้หมดเลยนะครับ โอเค ท่อนะครับ ท่อสเต็ปเริ่มต้นของทางร้านก็จะเป็นท่อบนนะครับ อ่าเป็นท่อขึ้นบนอย่างนี้นะครับ อ่า แล้วก็ท่อกรองสแตนเลสสวยๆไปแบบนี้นะครับ เท้าเราก็งานหนานะครับ ตัวนี้หนาสิบมิลนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องกลัวเลยครับ ใช้งาน เครื่องก็ยิงทรายนะครับ ยิงทรายน้ำบ้าง ยิงทรายแห้งบ้างนะครับ ถ้าเป็นสั่งรถพร้อมทำนะครับ เพราะว่าอยู่ที่ผมนะครับ แต่ก็สะอาดเหมือนกันนะครับ อาจจะเงากับไม่เงาแค่นั้นเองนะครับ อ่าคันนี้ก็จะเป็นยิงยิงแห้งนะครับ ยิงแห้งแต่ว่าก็ใช้ทราย แก้วยิงนะครับ ตัวนี้ อันนี้ลูกค้าก็มีไฟหน้าด้วยนะ สั่งมีไฟหน้าด้วย ก็ชุดประกับเร่งของใหม่หมดนะครับ ชุดปั๊มนะครับ แล้วก็ชุดสีเนี่ยสามารถ ระบุได้นะครับ ว่าจะเอาเป็นชุดสีของเว็บ อาร์ เว็บ เอส หัวเถิกหรือว่าเป็นของไฟเลี้ยวบังลมเหมือนคันนี้นะครับอ่าคันนี้ก็จะเป็นของไฟเลี้ยวบังลมนะครับ ชุดชุดสีนะครับอ่า เบาะผมก็จะคุมโทนให้มันเป็นแดงดำดำแดงนะครับ เหมือนตัวสติกเกอร์รถนะครับ ครับผมก็นี่ครับ ชุดปั๊มเบรกก็ใหม่หมดเลยนะครับ เหมือนรถใหม่เลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับดูกันใกล้ๆเลยนะครับ ขาปั๊มตรงรุ่นนะครับ ไม่มีเชื่อมตัด ใดๆนะครับ ปั๊มหน้า จานดิสใหม่นะครับ ดุมใหม่ทำสีแดงแก้วนะครับ ดุมก็ ฉ่ำๆแบบนี้เลยนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ จุดยึดแต่เราทำให้แน่นหนานะครับ แบบนี้นะครับ แน่นหนาแน่นอนนะครับ ก็ โครงรถนะครับ ก็นี่ครับ เป็นเหล็ก เอ พี ไอ นะครับ หนา สามมิลนะครับ แข็งแรงนะครับ ไม่แค่ไม่ใช่ว่าแค่ใช้งานนะครับ เฮ้ย ไม่ใช่ว่าแค่ดามเอาทรงนะครับ ตัวนี้ก็คือใช้งานได้จริงนะครับ แข็งแรงนะครับ เรามีอุ้มเครื่องนะครับ อุ้มเครื่องเราก็ทำแบบ มีการแข้งในตัวอย่างนี้นะครับ อ่า อย่างนี้เลยนะครับ สายไฟก็พยายามเก็บให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะมีไฟหน้านะครับ แล้วก็ เป็น off run นะครับ ขึ้นมาตัวนี้นะครับ คือเป็น off run นะครับ อ่า มีการเก็บสายไฟนะครับ ให้มันดูแบบ ไม่เลอะเทอะนะครับ อ่า นี่นะครับ มองด้านข้างก็จะแทบไม่เห็นสายไฟเลยนะครับ อ่า ประมาณนี้ครับ ก็สเต็ปเครื่องนะครับ ผมลืมพูดถึงเครื่องนะครับ เครื่องเราก็ ตัวนี้เป็นเอ่อสเต็ปห้า สิบหกมิลนะครับ ชักเดิมแคมแต่งนะครับ แล้วก็ทำเป็นคลัตช์มือคาบูเอ็นโปนะครับ อ่า ดูคาบูกันนะครับ นี่ครับคาบูเอ็นเปิร์เอ็นโปนะครับ เบิกใหม่นะครับ เป็นแท้โรงงานนะครับ ไม่ใช่แท้ศูนย์นะครับ แต่รับประกันว่านิ่งแน่นอนนะครับ รายละเอียดด้านบนแล้วครับ เราก็จะพยายามใส่ให้ครบนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวครอบ เขาเรียกกรอบไม้นะครับ อ่ากรอบไม้นะครับ อันนี้ก็ครอบเรือนไม้นะครับ ผมก็พยายามใส่ไปให้ครบ เพราะว่า องค์ประกอบมันจะได้เต็มนะครับ มองไปมันจะได้สวยนะครับ แล้วก็อีกชิ้นนึงนะครับ ที่ต้องใส่เลยนะครับ ที่หลายคนใส่กันไม่ได้นะครับ เพราะมันปาดยากนะครับ ก็คือชิ้นนี้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดเบาะ เปิดเบาะปุ๊บ อ่า นี่ครับ ยังไม่ได้ลบรอยปากกาเลยนะครับ ลืมตัวนี้ ก็ ประมาณนี้นะครับ ผมก็จะปาดให้เข้ารูปที่สุดนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ผมไม่ได้ตัดครึ่งนะครับ นี่ครับ เป็นชิ้นเดียวนะครับ บางคนอาจจะคิดว่าผมตัดครึ่งนะครับ ไม่ได้ตัดครึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเว้าหลบดามโครงนะครับ แบบนี้เลยนะครับ โอเค ก็ ไม่มีอะไรมากครับ ก็ประมาณนี้นะครับ รายละเอียด แค่จะถ่ายให้ดูว่า รถหนึ่งคันเนี่ย สั่งพร้อมทำเนี่ย ก็จะได้ใช้แค่โครงนะครับ โครงเปล่าๆหนึ่งโครง แล้วก็เครื่องนะครับ แล้วก็จะมี ถังนะครับ ที่จะได้ใช้นะครับ แล้วก็ยูบ็อกนี้ก็อาจจะมีบ้างนะครับกับเบาะ ถ้าผมได้รถ ซื้อมือสองมาสภาพดีนะครับ ถ้าผมซื้อมือสองมาสภาพดีแล้ว รถมันโอเค เบาะโอเค ยูบ็อกโอเค ก็อาจจะได้ใช้ของเดิมนะครับ แต่ส่วนมากซื้อมามันจะใช้ไม่ค่อยได้นะครับ ผมก็จะเปลี่ยนไปอย่างคันนี้ก็คือเปลี่ยนเหมือนกันนะครับ เป็นเบาะใหม่ เป็นยูบ็อกใหม่ครับ ประมาณนี้ แล้วก็จะมีแฮนด์ครับที่ได้ใช้ของเดิมนะครับ นอกนั้นก็คือจะ เบิกใหม่หมดเลยนะครับ ก็มีโช้คหน้า โช้คหน้าจะเป็นมือสอง เพราะมือหนึ่งไม่มีขายนะครับ อ่า โช้คหน้าก็ยังจะ เป็นของ วี อาร์ เค อาร์ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนใครจะเพิ่มเติม สั่งแล้วอยากได้ทรงนี้เลยนะครับ อยากได้ทรงนี้แต่อยากได้โช้คหน้าหัวกลับเอ้ยหรือว่าเป็นโช้คหน้าสูตรหัวตั้งนะครับ เราก็สามารถปรุงแต่งได้เพิ่มเติมได้นะครับ ก็คือไม่มีตายตัวไม่มีสิ้นสุดนะครับอ่าแต่ผมจะมาพูดถึงเรื่องราคานะครับ ราคาคันนี้ก็เป็น step เริ่มต้นนะครับอ่าก็ได้ดูอะไรกันไปแล้วนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับอ่าราคาจะสตาร์ทอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน สี่หมื่นห้าพัน ก็คือ รถมีเล่มนะครับอ่าผมใช้รถมีเล่มทำนะครับอ่า แล้วก็ลูกค้าเนี่ยสามารถ สามารถนะครับเลือกสีนะครับ สีรถนะครับ สีสติกเกอร์นะครับลายสติกเกอร์ สีดุมนะครับอ่าสีดุม สีแผงคอเอยอุ้มเครื่องเอยสีโครงนะครับ หรือว่าอื่นๆนะครับ ที่ลูกค้าอยากได้แนวๆนะครับ เช่นสีฝาแข้งนะครับ สีปักเท้าอะไรเงี้ยครับ ก็สามารถ อ่า เลือกได้นะครับ ว่าอยากได้แบบไหนนะครับ หรือหรือว่าลูกค้าบางคน ตามใจผมนะครับ อยากให้มัน อยากอยากให้มันแบบเข้ากันอ่าลูกค้าอย่าง คันนี้ก็ระบุสีแดงมาเนาะ แต่ลูกค้าก็ไม่ได้แบบว่า มาจี้ว่าอ๋อต้องลายรถนั้นลายรถนี้นะลูกค้าก็ปล่อยอ่า ให้ผมคิดแบบมาเลยอ่ะผมก็คิดแบบให้ลูกค้าเป็นเป็นแดงดำสไตล์ ดุดุนะครับคันนี้ดุดันนะครับ ผมก็จะทำโทนให้มันเป็นแดงดำนะครับ สังเกตว่าอะไรผมจะพยายามพยายาม ไม่ไม่พยายามเอาสีอื่นนะ มาปะปนนะครับ ก็จะเป็นสีแดงนะครับเนี่ยครับอย่างประคองโซ่อย่างเงี้ยครับ สีดุมสีสปริงโช้คอย่างเงี้ยครับ ก็จะเป็นสีแดงนะครับ สีเบาะก็เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นแดงดำไอ้ดำคาดแดงแบบนี้ครับอ่ามันก็จะดู balance กันนะครับอ่าดูแบบ เป็นโทนเดียวกันนะครับ อันนี้ก็ใส่ขาตั้งให้ด้วยนะครับ ส่วนขาตั้งเนี้ย จะใส่ไม่ใส่ระบุได้นะครับ ไฟหน้าก็เช่นกันนะครับเอ่อ นี่ครับ อันนี้คือสภาพรถ ที่ทำใหม่ทั้งคันครับ ในราคา สี่หมื่นห้าพัน ซึ่ง ปั้นเองหมดเยอะกว่านี้แน่นอนนะครับ รับประกันได้เลย อ่าอันนี้ก็คือจบเลยนะครับ ประมาณนี้ครับ โอเคเดี๋ยว มีอีกหลายคันนะครับ จะมารีวิวให้ชมกันอีกเป็นระยะนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ ช้าหน่อยนะครับ อยู่คนเดียวครับ พอคลิปนี้ถ่ายไปก็ไม่รู้ว่าจะได้ลงตอนไหนนะครับ ก็อาจจะถ่ายถ่ายไว้ก่อนนะครับ มีโอกาสที่ดีนะครับจังหวะที่ดีก็จะลงให้ชมผลงานกันนะครับ ช่วงนี้ก็ จะ ห่างเหินนะครับ ทาง TikTok ทางเพจ Facebook ไปหน่อยนะครับ ยังไงใครที่ติดตามอยู่ก็ขอบคุณมากๆนะครับ รอติดตามชม ได้ เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะมีผลงานสร้างสรรค์ แบบสวยงามแบบนี้มาให้ชมกันนะครับ โอเคครับยังไงก็ฝากติดตามนะครับช่องทาง ติดตาม ผลงานของผมก็คือเพจ ใน Facebook นะครับบูมบูมมอเตอร์นะครับภาษาไทยเลยนะครับ แล้วก็มี TikTok นะครับ จำชื่อ TikTok ตัวเองไม่ได้อีก <laughs> พิมพ์เข้า TikTok แล้วก็พิมพ์บูมบูมมอเตอร์ก็ได้ครับน่าจะขึ้นในแฮชแท็กอยู่นะครับก็กดฝากไปกดติดตามด้วยนะครับเพราะว่าจะลงคลิป ทั้งเป็นคลิปรถนะครับเป็นคลิป อะไหล่นะครับแล้วก็เป็นการสอนนะครับ การแปลงจุดนั้นจุดนี้นะครับเพราะว่าต่อไปผมจะ ทำ คลิปรับเกี่ยวกับการแปลงนะครับอะไหล่จุดนั้นจุดนี้นะครับเป็นการให้ลูกค้าไปต่อยอดเองได้ หรือไปทำเองได้โดยที่ ไม่ต้องพึ่งช่างนะครับ สำหรับสำหรับบางอย่างนะครับที่ไม่ต้องพึ่งช่างที่สามารถทำเองได้ก็ทำเองครับ สำหรับคนที่ชอบงานสร้างนะครับ โอเค ครับคลิปนี้ผมก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ